โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
คือเวลาที่คุณผู้หญิงดูดีเนี่ย
ไปเร็ว ไปทำงานก่อน
คุณผู้ชายเขาก็ไม่อยากไปไหนหรอกครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
ไม่เชีย แต่พอเวลาที่คุณภรรยาดูดีเนี่ย คุณสามีก็เจริญอาหารอย่างนี้นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
เมื่อหนุ่มกลับบ้าน ก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป
โอ้โห นาเองมันงามจริงๆว่ะ โอ้โห อ้อยในไร่เองนี่มันงามดีแท้นะ
เพราะใครๆรู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกา สารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งามทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กล่องกล่องกล่อง
โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรวยทั่วไทยนะครับ อย่างที่เกริ่นกับคุณผู้ชมไปแล้วว่าในช่วงนี้เราจะพาไปให้เห็นกับตาว่าความสำเร็จของพี่น้องชาวเกษตรกรที่คุณทวินมีโอกาสได้ลงพื้นที่ไปดูเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ
เท่าไหร่นะพี่วัดที่วัดมาดูเนี่ย
94 เซนติเมตรครับ
ใบเนี่ยนะ
ครับผมความยาว
ความยาว 94 เซนติเมตร
ครับผม
ก็ถือว่า ใช้ได้ไหมอย่างนี้ครับ
ครับ อยู่ในเกณฑ์ดีมากๆเลยแหละ
อยู่ในเกณฑ์ดีเลย
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
สูง
ค่าเฉลี่ยเขาเอาเท่าไหร่พี่
ประมาณ 18 นิ้วนะครับ
อันนี้คือค่าเฉลี่ยที่เขาต้องการ
ที่เขาจะรับซื้อนะครับ
ครับผมแต่ถ้าสั้นกว่านี้
ครับผม สั้นกว่านี้ก็ราคาก็จะต่ำลงนะครับ
โอ้ราคามันก็จะต่ำลงไปอีก
ครับจิตค่าขนาดนี้จะอยู่ประมาณ122 บาทนะครับ อย่างนี้
ครับผมโอ้แต่ถ้านี่เราก็ได้เปรียบสิเนี่ยเรายาวขึ้นมา
ได้เปรียบแล้วครับครับผม
อันนี้เท่า
อันนี้90 เซน
ไหร่ครับ
90 เซนครับ
90 เซนนะฮะไอ้สีแดงๆนี่ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อใบสูบใบยาสูบใบนี้ก็คือ90 เซนผู้ชม นะครับ นี่90 เซนนะ อีกกี่วันที่มาถึงจะได้เก็บเนี่ย
ประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ก็เริ่มเก็บใบล่างก่อนแล้ว
อีกเนี่ย อ๋อเริ่มเก็บใบล่างแต่ว่าใบข้างบนนี้ก็ปล่อยให้มันยาว
ครับ มันก็จะยาวออกไปเรื่อยๆนะครับ
ยาวเรื่อยๆ
สำหรับแปลงนี้ประมาณ8 กระสอบ
8 กระสอบนะครับผม8 กระสอบแต่ที่ผ่านมาก่อนที่ไม่เจอโอทูเราเนี่ย ใช้เยอะไหม
ยังไม่ใช้โอทู
ก่อนยังไม่ใช้ประมาณ30 กระสอบ
แค่นี้นะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ สองสวนนี่16 ไร่นี่30 กระสอบ
ก่อนหน้าที่จะไม่ได้ใช้โอทูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตกถึง30 กระสอบเลยเหรอ โอ้นี่ที่แสดงว่าพี่ได้ลดต้นทุนกับตัวปุ๋ยมามาก
เฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับ ยัง
เฉพาะปุ๋ยเคมี
ไม่ได้รวมปุ๋ยชีวภาพนะครับ
ชีวภาพไม่เกี่ยว
ชีวภาพอีกเป็น50 กระสอบ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ค่ะที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โห
เป็นแร่โดโลไมต์อีกก็เป็น100 กระสอบนะ
โอ้โหถือว่าต้นทุนเยอะมากเลยนะสวัสดีคุณผู้ชมครับ
ไปไม่รอด ครับ
วันนี้นะฮะผมมาอยู่ที่ตำบลดอนนางหงนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับผมก็พื้นที่ตรงนี้นะฮะที่มองเห็นอยู่ด้านหลังผมนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คือเป็นไร่ยาสูบนะครับนี้นะผมมายืนอยู่กับเจ้าของแปลงแล้วครับสวัสดีทั้งสี่ท่านเลยครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่ะ
บ คุณพี่มัด
มัดครับ ครับผม
นะครับแล้วก็
ปณีค่ะ
พี่ปราณีนะครับคุณพี่
ดอกจันค่ะ
ครับผมแล้วก็น้อง
เพียงครับ
โอ้ทั้งหมดนะครับมายืนมาพูดมาคุยกันเนาะยาสูบของพี่มัดเนี่ยทั้งหมดนี่กี่ไร่ครับเนี่ย
16 ไร่ครับ
16 ไร่
ครับผม
ไม่ได้เฉพาะตรงนี้
ครับ
อ๋อที่ปลูกยาสูบนี่ก็คือ16 ไร่แต่
ครับผม
มันก็มีอีกแปลงหนึ่ง
แปลงอิง
อยู่ข้างๆนู้นแต่แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ4
ครับผม
ไร่กว่า
ครับผม
ใช่ไหมครับแปลงนี้ยังไม่ได้เก็บหรือว่าเก็บไปแล้วยัง
ยังไม่ได้เก็บเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้เก็บยาสูบนะพี่มัด ทำยากไหม
ก็ยากพอสมควรอยู่นะครับ
ยากพอสมควร
ครับผม
แล้วอย่างพันธุ์มันเนี่ยเป็นพันธุ์อะไรฮะ
พันธุ์เวอร์จิเนียครับ
เวอร์จิเนีย
ครับผม
คือไม่ได้เอามาซอยหรือเอายังไงครับ
ไม่ครับส่งโรงงานยาสูบ
ส่งโรงงานยาสูบ
ครับของกระทรวงการคลัง
ของกระทรวงการคลังเลย
ครับผม
นะครับผมยาสูบนี่ก็คือเอาส่งเป็นใบหรือว่าซอยเป็นเล็กๆ
ส่งเป็นใบนะครับ อบแห้งแล้วก็
อบแห้งก่อนค่ะ
อ๋อเราต้องอบแห้งด้วย
ครับผมครับ
ค่ะอบแห้งก่อน
ใช่ไหมฮะอบแห้งแล้วก็เอาไปส่ง
ครับ ครับ
นะครับผมที่นี่เขาก็รับซื้อกันอยู่แล้ว
ครับผม
จะมีโรงบ่ม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโรงบ่มรับซื้อเนาะแล้วพี่มัดครับ เห็นบอกว่าพื้นที่ที่เนี่ยปลูกยากันเยอะนะ
ครับผม
ใช่ของจัง
เป็นอาชีพเลยเป็นอาชีพของคนแถวนี้เลยค่ะ
อาชีพของ คนแถวนี้เลย
ค่ะ
ครับ
ไอตำบลนี้เลย
เป็นตำบลนี้เลยค่ะ
คือเขาบอกว่าแทบทุกบ้านเลยผู้ชมนะฮะปลูกยาสูบกันนะครับแต่ปีนี้
ครับผม
เห็นบอกว่า ปลูกยาสูบนี่หินมากเลย มันยังไงพี่มัดเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ เชื้อราระบาดนะครับ เป็น
เชื้อราระบาด
ครับผม
เชื้อรานี่มันเกิดจากดินจากพืชหรือจากไอ้พันธุ์หรืออะไรไง
มีทั้งที่เกิดจากพันธุ์และเกิดจากดินนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดจากดินนี่จะตายหมดทั้งแปลงเลย
ครับ
ถ้าติดมาจากพันธุ์นี่ก็ มีรอดบ้างนะครับ
อ๋อครับผมก็มีถ้าพันธุ์ไม่ดีมันก็จะมีเชื้อรามีเชื้อราติดมาด้วย
ครับผม ครับผม
นะครับผมแต่ดินนี่ก็ปัญหาสำคัญ
ปัญหาสำคัญ
ถูกไหมครับ
ครับผม
ครับผมแล้วเห็นบอกว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ พี่ก็ปลูกตรงนี้มายาสูบมาตลอดอยู่แล้ว
11 ปีครับ
11 ปีนะฮะแล้วดินนี่พี่ดูแลยังไงครับ
ครับผม ก็ ใช้ผลิตภัณฑ์ของโอทูเนี่ยครับ
ก่อน
แต่
ก่อนหน้านู้น
ก่อนหน้าโน้น
หรือว่า
ใช้ขี้วัวขี้ควาย
ขี้วัวขี้ควายธรรมดา
เอาแบบปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
<laughs> ค่ะ
ธรรมดาปุ๋ยเคมีด้วยอะไรด้วยนะฮะปะปนกันไป
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับผมอันนี้แต่ตอนนี้ก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ O2
ครับ
ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ย นี่ปีที่ 3
ปีที่สาม
ประมาณนี้นะครับ
อ๋อประมาณปีที่3นะแล้วเห็นบอกว่าไอยาสูบเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะที่ตั้งแต่ใช้ผลิตภัณฑ์เรามัน
ครับผม โอ้ก็ดีขึ้นครับอัตราเฉลี่ยต่อไร่นี่จะสูงนะครับ
ครับ
ใบยาหนาใหญ่
ครับผม
เส้นใยนี่จะใหญ่
ใบยาหนะอย่างนี้เลยอันนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะอันนี้ก็เด็ดมาผู้ชมครับนะฮะเด็ดเพิ่งเด็ดมาแต่แปลงนี้เลยนะครับนะฮะแปลงนี้เลยก็หูยาวนะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ยาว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 ผู้ชมยาวมากๆเลยนะครับผมใบยาวใบใหญ่นะฮะอันนี้เอาเด็ดไปแล้วเราต้องเอาไม่ต้องเอาไปรูดไปอะไรเราไปห้อย เอาไปห้อยไออบใช่ไหม
ครับ
อบแห้ง
โอ้
ลงบก
อบแห้งนะครับผมอบแห้งแล้วก็เอาถ้ามันแห้งแล้วเอาไปขาย
เตาอบ
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้อันนี้ที่จริงแล้วอบแห้งแล้วมันจะเบานะพี่ปณีเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
จ้ะ
มันเบาแต่เขาบอกว่าตอนนี้โลนึงมันเท่าไหร่
122 บาทครับ
โลนึง122 บาทผู้ชมเนี่ยใบยานี่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ดิบๆอย่างนี้นะมันเป็นใบแบบที่อบแล้วใช่ไหมฮะ
อบแห้งแล้วครับ
อบแห้งแล้ว
ถ้าพี่ปณีถ้าดิบๆอย่างนี้ถ้า125 บาทนี้อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย <laughs> เพราะมันหนักมากเลยนะ
ครับผม
ใช่ไหมมันหนักฮะเนี่ยโอ้โห ตัวนี้ราคาถือว่าโอเคไหม
ก็โอเคอยู่นะครับ
ดีเลย
ครับผม
ยาสูบเนี่ยปกติแล้วเนี่ยที่เราปลูกมาเนี่ยมันได้ใช้พวก เคมีเยอะไหมครับ
ใช้เยอะครับ
ใช้เยอะเลย
ครับผม
ทั้งหมดนะฮะ4 ไร่กว่าเนี่ยที่ใช้ปุ๋ยไปกี่กระสอบ
ประมาณ8 กระสอบ
8 กระสอบ
ค่ะ
8 กระสอบนี่เราใส่เรื่อยๆหรือว่าใส่ครั้งเดียว
ใส่ครั้งเดียว
อ๋อครั้งเดียว
ครับผม
ฝังดิน
ฝังดินเลย
ทีแรกก็รองพื้น
อ๋อคือต้องลองใส่รองพื้นก่อน
แล้วก็
ครับ
ใช่
ครับผมอ๋อทั้งหมดนี่
แล้วตอนหลังพอยาขึ้นอีกหน่อยหนึ่งก็
ก็ใส่อีกก็คือแบบว่าใส่เรื่อยๆว่างั้นเถอะแต่รวมแล้วทั้งหมด8
ใส่ ทีเดียวเลยตอนนี้
กระสอบ
ค่ะ
นะครับผม8 กระสอบแต่ที่ผ่านมาก่อนที่ไม่เจอโอทูเราเนี่ย ใช้เยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะเลย
ประมาณกี่กระสอบ
นะครับผม นี่ก็แสดงว่าพี่ปณีเท่ากับว่าได้
อืม
ลดตัวเคมีลงไป
แต่ก่อนที่ใช้
ก่อนยังไม่ใช้โอทู
ก่อนยังไม่ใช้ประมาณ30 กระสอบ
แค่นี้นะ
ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ สองสวนนี่16 ไร่นี่30 กระสอบ
ก่อนหน้าที่จะไม่ได้ใช้โอทูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ตกถึง30 กระสอบเลยเหรอ โอ้นี่ที่แสดงว่าพี่ได้ลดต้นทุนกับตัวปุ๋ยมามากเลย
เฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับ ยัง
เฉพาะปุ๋ยเคมี
ไม่ได้รวมปุ๋ยชีวภาพนะครับ
ชีวภาพไม่เกี่ยว
ชีวภาพอีกเป็น50 กระสอบ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ก่อน
ครับ
ที่ผ่านมาค่ะ
โอ้โห
เป็นแร่โดโลไมต์อีกก็เป็น100 กระสอบ
โอ้โหถือว่าต้นทุนเยอะมากเลยนะ
ไปไม่รอด ครับ
เยอะ
ที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของโอทูเราเนี่ยเป็นครั้งแรกเห็นบอกว่าพี่เอาตัวนี้
ครับ
ฟาวก้าใช่ไหม
ครับผม
เอาฟาวก้าแบบเม็ดแบบน้ำ
ครับ
ค่ะมาปรับสภาพดินก่อน
เอามาไง
ปรับสภาพดินก่อน
อ้าวเราทำยังไงพี่เริ่มต้นยังไง
คือแต่ก่อนที่เราจะทำก็ ไถก่อนนะครับไถเปิดหน้าดินแล้วก็ให้น้ำให้มีความชื้นหรือ
ครับ ครับ ครับ
ชื้นประมาณ
ชื้นถึงเปียก
เปียก
ถึงเปียกนะครับ
คือให้มันชื้นบ้างฮะดินชื้นเลยแล้วก็พี่ก็เอา
ครับ ครับ ใช้ตัวนี้นะครับ
ตัวฟาวก้าใช่ไหม
ตัวคาโวก้าครับ
อ๋อ
ผสมกับไอ้ตัวนี้นะครับ
ครับ
ว่าตัวนี้จะเป็นตัวกำจัดเชื้อรานะครับสาเหตุ
เพราะในดินมันก็มี
มีครับ
เหรอครับ
ก็ผสมกัน
แล้วไง
ฉีดพ่นเลยครับ
ฉีดลงดินเลย
ครับ
ครับ
หน้าที่มีความชื้นในความเปียก
เดี๋ยวเรามีหลายตัว
ครับ
แล้วก็ไถกลบ
อ๋อแต่ว่าต้องฉีดต้องมีความชื้นนะผู้ชม
ต้องมีความชื้นนะครับ
ครับผมต้องมีความชื้นใช่ไหมฮะ
ไม่งั้นเชื้อจะไม่เดิน
อ๋อ
ชื้นถึงเปียก
จน
แล้วอัตราการใช้นี่พี่ใช้เยอะไหม
อันนี้มันขึ้นอยู่ว่าเราจะใช้ไอ้ค่า pH ของดินเท่าไหร่นะครับถ้ายาสูบนี่อยู่ประมาณ 5.5 ไม่เกิน 7.5 นะครับ
ครับ
ประมาณ100 ซีซีต่อถัง200 ลิตรนะครับไอ้ตัวนี้
คือน้ำ200
แค่ตัว
ลิตรตัวนี้
200 ลิตร
ครับ
ใช้100 ซีซี
ใช้ 100 ซีซีนะครับ
อ๋อน้ำ2 ลิตรใช้100 ซีซี
ครับผม
นะครับผสมกับเปานินเลย
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วฉีดลงดิน
ครับและไถกลบ
ขายกลบโอ้นี่พี่ก่อนที่พี่จะปลูกจะอะไรนี่พี่ต้องวัดค่าของดินด้วยเหรอ
ต้องวัดด้วยครับ
โอ้มันต้องเป๊ะเลย
ต้อง
หรือว่าให้มันแบบ
มันก็อยู่ประมาณ 5.5 ถึง 7.5 นะครับ
ดินที่นี่ต้องคือ 5.5 ถึง 7.5
ครับผมถ้าเกิน 7.5 มันจะบ่มไม่ได้มันจะเป็นสีดำ
โอ
ถ้ามั้นต่ำกว่า 5.5 มันใบมันจะเล็กเขาจะไม่รับซื้อนะครับไม่ได้18
ครับ
นิ้ว
ครับ โอ้นี่เรื่องซื้อยานี่ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายเลยนะเนาะ
ค่ะ
ครับ
พี่ปณีนะ
เป็นเกรดอยู่ค่ะ
โอ้ต้องมีวัดด้วยเกรดถ้าสั้นก็อีกเกรดหนึ่ง
ครับผม ไปอีกเกรดนะครับ
ถ้ายาวก็อีกเกรดหนึ่ง
ครับผม
ราคาเป็นไง
ก็ถ้าใบมันสั้นก็เกรดก็ต่ำลงราคาก็ต่ำลงครับผม
อ๋อต่ำลงมา
ค่ะราคาก็ต่ำลง
ครับผม
ครับผม
แล้วเห็นบอกว่าเขาวัดไอตัวอะไรนะเคมีด้วยเหรอหรือไง
มีครับ เดี๋ยวนี้ คือเขาพัฒนามาตรฐานไอ้เรียกว่าอะไร PPA หรือเปล่า
ครับผม
ตัวนี้มันจะเป็นการพัฒนาเพื่อการส่งออกนะครับคือเขามาจะดูเคมีด้วย
ครับ
ว่าเราใช้สารเคมีนี่มีสารตกค้างไหม
ครับ
แล้วก็สารทาไนโตรซามีนพวกเชื้อราที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดหรือพวกอะไรก็หลายๆอย่างนะครับพวกยาสูบนี่
โอ้นี่ต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
ถึงจะได้คือว่าคือแต่ว่าราคานี่ก็จะ ลดไหลกันลงไป
ครับผม
อ๋อถ้าเคมีเยอะมากก็ไม่ดี
ก็ไม่ดี
บางทีเห็นบอกว่าถ้าเคมีเยอะๆนี่เขาตีกลับไหม
เขาไม่รับซื้อ
ไม่รับซื้อเลย
เขาไม่รับซื้อเลย
ครับ ไม่เลย
โอ้โหแล้วทำยังไงถ้าเกิดแปลงไหนที่ได้ใช้เคมีกันเยอะๆเนี่ย ต้องเอากลับบ้านอย่างนั้นนะ
ก็ต้องเอากลับมานะครับ
หรือว่าเอามาทำสูบเองหรือเปล่า <laughs> มันขายไม่ได้แล้วนะฮะแต่
ครับผม
สูบเองคงไม่ไหว
นี่นะครับผู้ชมครับก็คือการปลูกยาสูบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะอย่างที่พี่มัดเขาเล่าให้ฟังเนี่ยครับมันเป็นที่ว่าต้องดูแลเหมือนลูกเลย
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วทำไมพี่มัดต้องไปหักไอ้เนี่ยหักดอกมัน
ดูแลมากกว่าลูกอีก
ยอด
ออกอ่ะ
เพื่อ
เพราะอะไรฮะทำไมไม่ปล่อยให้มันสูงอ่ะ
มันจะใบบางนะครับ นิโคตินจะไม่มีนะครับอาจารย์
อ๋อเข้ากับว่าถ้าเอาอาหารของเขาดึงขึ้นมามันก็จะไปเลี้ยงข้างบน
ครับ มันมากเกินไปครับ
มันก็มา